สวัสดีค่ะเด็กๆ ก็มาเจอกันในช่องทางการเรียนออนไลน์กับครูนกกันอีกเช่นเคยนะคะเด็กๆ วันนี้เราเจอกันในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆก็ยังอยู่ในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง เด็กอะไรคะ หน่วยการเรียนรู้เรื่อง เด็กไทยไม่จมน้ำนะคะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนรู้สาระการเรียนรู้ย่อยเรื่องการป้องกันการจมน้ำในเด็กเล็กนะคะเด็กๆ แต่ก่อนที่เด็กจะไปเรียนรู้เรื่องการป้องกันการจมน้ำในเด็กเล็ก คุณครูก็จะพาเด็กๆไปฟังเพลงสนุกๆ แล้วไปออกกำลังกาย อ่า โดยการกระโดดนะคะเด็กๆ ถ้าเด็กๆอยากแข็งแรง เด็กๆก็ต้องมาออกกำลังกาย พร้อมๆกันนะคะเด็กๆ เด็กพร้อมกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว เราไปออกกำลังกาย อ่า แล้วก็ไปเคลื่อนไหวร่างกายประกอบเพลงกันเลยค่ะ ไปกันเลยค่ะเด็กๆ
กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ ชูมือซ้าย ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกัน ชูมือขวา ชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ ชูมือซ้าย ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกัน ชูมือขวา ชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ ชูมือซ้าย ชูมือขวา แล้วตบมือพร้อมกัน ชูมือขวา ชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ กระโดดขึ้นส่ายตัวไป แล้วหมุนตัวไปรอบๆ ชูมือซ้าย ชูมือขวา แล้วตบ มือพร้อมกัน ชูมือขวา ชูมือซ้าย โค้งคำนับให้กัน
เราเริ่มต้นได้จากที่บ้านเราเลยค่ะ เด็กเล็กที่อายุต่ำกว่า ห้า ปี เสี่ยงกับการจมน้ำจากภาชนะที่อยู่ภายในบ้านและรอบๆบ้าน เช่น ถังน้ำ กะละมัง แอ่งน้ำขัง ซึ่งมีระดับน้ำสูงเพียง หนึ่งถึงสอง นิ้ว เด็กก็สามารถจมน้ำตายได้ค่ะ ดังนั้นหัวใจสำคัญของการป้องกันการจมน้ำในเด็กเล็กนั่นคือ เทน้ำ กั้นคอก ปิดฝา และเฝ้าดูตลอดเวลา โดยเริ่มต้นที่ หนึ่ง เทน้ำในภาชนะต่างๆ ทิ้งทุกครั้งหลังใช้งาน สอง กั้นคอกให้เด็กเล่นในพื้นที่ปลอดภัย สาม ปิดฝาภาชนะใส่น้ำทุกครั้ง สี่ เฝ้าดูให้เด็กอยู่ในสายตาตลอดเวลา และสำหรับบ้านที่มีเด็กเล็กอายุต่ำกว่า สอง ปี ควรจัดให้เด็กเล็กเล่นอยู่ในคอกกั้นนะคะ เพื่อป้องกันไม่ให้เด็กจมน้ำ และยังช่วยป้องกันอุบัติเหตุต่างๆ ที่อาจเกิดขึ้นได้ เช่น พลัดตกหกล้ม ถูกไฟฟ้าช็อต หรือรถทับเด็ก โดยข้อกั้นนี้เราสามารถทำเองได้ค่ะ แค่ใช้ไม้หรือใช้ท่อ พี วี ซี ที่สูง ห้าสิบเอ็ด เซนติเมตรขึ้นไป นำมาทำเป็นซี่ราวแนวตั้ง และให้แต่ละซี่ห่างกันไม่เกิน หก เซนติเมตร หรือกระป๋องนมไม่สามารถลอดผ่านได้ ทั้งนี้วัสดุที่เลือกใช้ควรมีความปลอดภัยสำหรับเด็กด้วยนะคะ จำไว้ว่าคอกกั้นเด็กคือพื้นที่เล่นปลอดภัยของเด็ก เราไม่ได้ให้เด็กอยู่บริเวณนี้ตลอดเวลา แต่เพียงระยะเวลาสั้นๆที่เราเข้าห้องน้ำ เปิดปิดประตูบ้าน ทำกับข้าวเท่านั้นเองค่ะ มาร่วมกันทำตามแนวปฏิบัติ เทน้ำ กั้นคอก ปิดฝา เฝ้าดูตลอดเวลา เริ่มต้นที่บ้านแล้วขยายสู่ชุมชน เพื่อป้องกันการจมน้ำในเด็กกันนะคะ
ค่ะเด็กๆเป็นอย่างไรกันบ้างคะ เราก็ได้เรียนรู้การป้องกันอันตรายจากการเล่นน้ำกันไปแล้วนะคะเด็กๆเด็กๆจำไว้เลยนะคะว่า เวลาเราเล่นน้ำเราต้องรู้จักป้องกันตัวเอง เด็กๆท่องจำให้ขึ้นใจเลยว่า อย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้มนะคะเด็กๆพอถ้าเด็กเข้าไปใกล้แหล่งน้ำแล้วเด็กก็ก้มลงไปเก็บอะไรที่อยู่ในแหล่งน้ำเด็กๆก็อาจจะเกิดอันตราย จากการเล่นน้ำได้ เพราะฉะนั้นเด็กๆจำไว้ให้ขึ้นใจเลยว่าอย่าใกล้ อย่าเก็บ อย่าก้มนะคะเด็กวันนี้เราก็ได้เรียนรู้เรื่องวิธีอะไรคะ การป้องกันอันตรายจากการเล่นน้ำกันไปแล้ว วันนี้คุณครูก็ขอลาไปก่อนนะคะเด็กๆ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ